มาคุยเรื่องนี้ค่ะ จับตาวิกฤตสปสชติดหนี้โรงพยาบาล กระทบคนไข้บัตรทอง ดราม่าบัตรทองสปสชโรงพยาบาลทั่วประเทศกำลังขาดทุน หมอพยาบาลในโรงพยาบาลรัฐทำงานหนักแต่ไม่ได้รับเงิน ที่น่ากังวลที่สุดคือประชาชนกำลังจะไม่มีที่รักษา เกิดอะไรขึ้น เราคุยเรื่องนี้กันหน่อย ไปที่สายนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจ ประธานชมรมแพทย์ชนบทค่ะ คุณหมอสุภัทรคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคุณโอ๊คแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะขออนุญาตอยากให้คุณหมอเอ่อเล่าสรุปให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งว่าณสถานการณ์ตอนนี้สปสชหรือบัตรทองสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ คุณหมอคะ
ครับก็เป็นเรื่องยากๆเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีรายละเอียดทางเทคนิคเยอะมาก
อืม
เรื่องพื้นฐานก็คือว่าเงินในระบบหลักประกันสุขภาพโดยเฉพาะก้อนผู้ป่วยใดเนี่ย
ค่ะ
ไม่พอกับที่โรงพยาบาลรักษา
อืม อืม ค่ะ
คือถ้าโดยพื้นฐานเนี่ย สปสชเนี่ยเป็นงบ งบปลายปิด
ค่ะ
แม้ว่าสปสชเขาจะมีเงินอยู่ประมาณสักสมมติมีอยู่เจ็ดหมื่นล้านสำหรับดูแลคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลคนไข้ที่เราแอดมิด
ค่ะ อืม ค่ะ
จากสิทธิบัตรทองอันนี้โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยปรากฏแอดมิดผู้ป่วยเนี่ยเบิกเงินสปสช
ค่ะ
ไปสักแปดเก้าหมื่นล้าน
ค่ะ
แต่สปสชมีเงินแค่เจ็ดหมื่นล้าน
อืม
เพราะว่าเป็นงดเงินงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้ตั้งแต่ต้นปี
อืม
พอเงินไม่พอโรงพยาบาลต่างๆในพอพอสองเดือนสุดท้ายครับคือเดือนสิงหาและกันยา
ค่ะ
ซึ่งพอสปสชต้องจัดสรรงบกลับมาเนี่ยก็ทำให้ยอดที่ได้รับกลับมาเนี่ย
อืม
ถัวเฉลี่ยกันแล้วน้อยกว่าที่ที่คาดว่าตัวเองจะได้
อืม
รวมทั้งโรงพยาบาลผมที่อยู่สบายย้อยด้วยนะเราได้น้อยกว่าที่เราคาดว่าเราควรจะได้
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เกิดการเสียความรู้สึกกันแล้วก็รู้สึกว่าทำไมสปสชไม่จ่ายตามที่เราเรียกเก็บไป
อืม อืม
แต่โดยระบบเนี่ยเราก็คือถ้าถ้าคนที่อยู่ในวงการก็จะเข้าใจว่า
ตามจริง อืม
ระบบงบบัตรทองเนี่ยมันเป็นระบบงบปลายปิด
ค่ะ
คือมีเค้กมีมีงบที่คงที่ซึ่งต่างจากผู้ป่วยสิทธิสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลหรือสิทธิเบิกได้
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเป็นงบปลายเปิดหมายความว่าเบิกเบิกจำนวนครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
เบิกไปกรมบัญชีกลางส่งเงินกลับมาเสมอ
อ้าว
ไม่ไม่มีปัญหาไม่ไม่ปิดไม่ใช่งบปลายปิด
ไม่เคยติดขัด อืม แต่สปสชมีปัญหานั้น อย่างนี้อย่างนี้เงินก็แสดงว่าเงินเนี่ยมาไม่พอที่โรงพยาบาลคือโรงสปสชหรือบัตรทองเนี่ยคือโรงพยาบาลออกค่าใช้จ่ายไปก่อนถูกต้องไหมคะคุณหมอแล้วก็ทำเบิกไปแล้วก็ให้เขาให้ให้รัฐจ่ายคืนมาทีนี้รัฐจ่ายคืนมาได้ไม่ไม่เท่ากับที่เราจ่ายออกไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ปัญหาที่เกิด
ที่เรารักษาที่เราเรียกเก็บไปดีกว่า
ที่เราอันที่เราเรียกเก็บไปคุณหมอคะทีนี้อย่างในส่วนของโรงพยาบาลที่ที่คุณหมอที่สะบ้าย้อยเล่าให้ฟังสักนิดนึงก็ได้ค่ะว่าดังนั้นปัญหาเกิดอะไรขึ้นกับที่โรงพยาบาลต้องรับผิดชอบตรงนี้บ้าง
ก็ก็ยกตัวอย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาลของผมในเดือน สิงหากันยา
ค่ะ
สองเดือนสุดท้ายคือคือที่มันระเบิดเถิดเทิงเป็นประเด็นในสังคมเพราะเพราะว่าสปสช.จัดสรรเงินสองเดือนสุดท้าย
ค่ะ อืม
มาอย่าง น่าผิดหวังสำหรับหลายๆโรงพยาบาลนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ของสะบ้าย้อยเนี่ยผมควรจะได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน
อา
ที่ผมเรียกเก็บไปเนาะ
ค่ะ
ตามตามอัตราที่สปสช.กำหนด
ค่ะ
ก็คือเราเราไม่ได้ว่าเรารักษา ค่าค่ารักษา ห้าพัน เราก็เรียกเก็บ ห้าพัน ไม่ใช่
อืมๆ
เราเรียกเก็บตาม การวินิจฉัยโรค
ค่ะ
สมมติถ้าเราวินิจฉัยโรคว่า มาคลอดเราก็จะได้คืนมา สามพัน บาทต้นทุนการคลอดจะเป็น
อืม
สามพัน ห้าพัน หรือ สองพัน ก็แล้วแต่
ค่ะ
เป็นการถัวกันตามมาตรฐานทางการแพทย์นะครับ
ถัวกัน อาค่ะ
เเราเรียกเก็บเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านแต่เรา เราไม่ได้คืนมาสักบาทเดียว
อืม อา
แถมยังติดลบอีกหนึ่ง
สักบาทเดียวอุ๊ย
หนึ่งแสนกว่าบาท
อุ๊ย
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ฮะ
อันนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าเงินไม่พอ
โอ้แต่ไม่ได้เลยอะสิคะคุณหมอแถมติดลบด้วย คือคือเรียกเก็บ่ล้านเจ็ดมาสักล้านหนึ่งเออเราก็ยังไม่ไม่ก็ก็ยังเซ็งเหมือนกันนะเกินมาล้านเดียวแต่นี่ไม่ได้เลยติดลบอีกต่างหาก
ใช อ่าใช่ใช่คราวนี้มันมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับ อ่าน่าจะหลาย ในในในหนึ่งพันโรงพยาบาล
หลายที่เหรอคะ อืม
ก็น่าจะโดนแบบนี้ประมาณสัก สองร้อยสามร้อยโรงพยาบาล
โอ้ ค่ะแล้วโรงพยาบาลคุณหมอเป็นหนึ่งในนั้น
แต่ว่าไม่ใช่ทุกโรงไปโดนนะครับบางโรงก็ได้เงิน
อาๆๆ
ก็ได้นะครับมันมันแล้วแต่โรงครับ
อืมเขามีคำอธิบายไหมคะคุณหมอคะเขามีคำอธิบายอย่างเขาโรงพยาบาลคุณหมอเขามีคำอธิบายไหมคะ
ว่าแต่ละโรงพยาบาล อืม มีครับมีผมผมเข้าใจระบบนะ
อืม
ผมผมเข้าใจระบบ มากเลยว่า
ค่ะ
ก็เนื่องจากเขาต้องมาถัวเฉลี่ย
อืม
ถัวเฉลี่ยกับที่เราเบิกไปก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
คือเดิมอ่ะเราเบิก เคสละ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทแล้วกันนะเคสละแปดพันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาท
อืม
อันนี้เขามีเงินจ่ายที่ เจ็ดพันหกร้อย บาท
อืม
เฉลี่ยแล้วทั้งปีเนี่ยมีเงินจ่ายที่ เจ็ดพันหกร้อย
ค่ะ
งั้นผมเขาสปสช.เขาก็เอาจำนวนเคสทั้งหมดของสบายย้อย ห้าพัน กว่าเคสทั้งปีมาถัวเฉลี่ยให้เหลือ
อืม
เจ็ดพันหกร้อย
อืม
คูณ เจ็ดพันหกร้อย
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าผมได้รับเงินเกินไปแล้ว
อืม
นิดหน่อย
อา
ได้รับเงินเกินไปแล้ว
ค่ะ
นิดหน่อยดังนั้นเนี่ย เมื่อคิดเคสละ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ยผมได้รับเงินเกินไปแล้วนิดหน่อยทำให้รอบสิงหากันยาเนี่ยผม
อืมๆๆก็เลยไม่ได้
จึงไม่ได้รับ งบสนับสนุน
อ๋อ
ซึ่งนี่ผมก็เข้าใจระบบเพราะว่าเป็นระบบเค้กก้อนเดียวกัน
ค่ะ อืมๆอาๆ
มีเค้กอยู่แค่นี้จะแบ่งกันยังไงล่ะทั้งประเทศ
ค่ะ
คราวนี้ ผมว่าความผิดพลาด ก็อยู่ที่สปสช.
อืม
จัดสรรเงินก้อนนี้มาเร็วไปนิดนึง
อืม
จัดสรรตัวเลขก้อนนี้มาเร็วไปนิดนึง
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ทราบ เราก็ทราบครับว่าสปสช.เนี่ย และ กระทรวงสาธารณสุขด้วยเนาะ
ค่ะ
กำลังของบเพิ่ม จากรัฐบาลอยู่
อาๆๆค่ะ
ซึ่งก็เคยขอเพิ่มไปแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาล ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์
อืม
และตอนนี้ก็ ของบเพิ่มไปยัง รัฐมนตรีพัฒนาซึ่งขึ้นไปยังสำนักงบแล้ว
อืม ค่ะ
รัฐมนตรีอนุทินก็ ก็ดูแลเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยซึ่ง
อืมๆๆๆใช่
ซึ่งถ้าได้เงินเพิ่มมาเนี่ยมามาเติมก็น่าจะลงตัวอะไรเงี้ย
อืม จะว่าไปแล้วจริงๆ คือบัตรทองเนี่ยช่วยชีวิตคนไทยได้เยอะมากๆนะคุณหมอเขาน่าจะเทงบมาตรงนี้ ให้ให้พอให้พอสมควรกันเหมือนกันนะคะบรรดานักการเมืองที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลมานั่งเป็นรัฐบาลเนี่ยค่ะคุณหมอคุณคุณหมอมองว่าถ้าอย่างนั้นวิธีการแก้ปัญหานี้คุณหมอได้ได้วิเคราะห์เอาไว้ไหมคะว่าควรจะแก้ปัญหาอย่างไรหนึ่งสองสามสี่
ก็ในก็คงต้องแยกเป็นสองช่วงนะช่วงระยะสั้น
ค่ะ อ่า
ระยะสั้นนี้ก็แน่นอนครับว่าก็ต้องเติมเงินเข้ามา
เฉพาะหน้า อ่า
เพราะว่าเงินที่หายไปนี้ก็ทำให้โรงพยาบาล เสียความรู้สึกจริงเดือดร้อนจริงเพราะว่าค่าใช้จ่ายในปัจจุบันก็สูงขึ้นในในทุกโรงพยาบาล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คาดว่าต้องการเงินเพิ่มอีก สี่พัน ล้านนะครับ
อืม
สมมติถ้าได้มา สี่พัน ล้านเนี่ยตัวเลขที่ผม ควรได้
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านผมก็จะได้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
อา ค่ะอืม
งั้น สี่พัน ล้านนี้มากไหมสำหรับรัฐบาลก็น่าจะไม่มาก
อืมเมื่อเทียบกับงบทั้งหมด
น่าจะอยู่ในวิสัยที่
ได้
เติมงบกลางเข้ามาได้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็น่าจะเป็น น่าจะมีโอกาสได้นะครับผมรู้สึกนะเพราะว่า
อืมๆๆๆๆ
ท่านนายกอนุทินเองท่านก็เข้าใจระบบสาธารณสุขดีเข้าใจเรื่องบัตรทองเข้าใจเรื่องระบบการจัดสรรงบประมาณของสปสช.ดีเพราะท่านก็เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขมาก่อน
ใช่ สาธารณสุข อา ค่ะ
ซึ่งผมก็รู้สึกว่า ถ้า ถ้าได้ก้อนนี้มาเนาะมันก็จะ ทุเลาเรื่องของ อ่าฐานะการเงิน
อืมว่ามันตึงเหลือเกินอืม
ไประดับหนึ่ง แต่แน่นอนเรื่องความรู้สึกที่เสียไป
ค่ะ
ความเชื่อมั่นต่อสปสช.ที่หายไป
อืม
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ยากที่ต้องค่อยๆมาฟื้นฟูเยียวยา
อืม ค่ะ แต่แต่ยัง
แต่ระยะยาวนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลย
อืมๆอา
ว่าจะแก้ปัญหายาวๆเป็นยังไง
ใช่ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะในในระดับภาครัฐอะนะคะคุณหมอแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้คุณหมอคะทีนี้ทีนี้ด้วยความที่งบมันมีมาแบบเนี้ยมันไม่เพียงพอมันติดลบซะด้วยซ้ำไปส่งผลต่อการรักษาผู้ป่วยยังไงด้วยไหมคะปรับวิธีการรักษาปรับยาหรือต้องทำยังไงด้วยไหมคะเพื่อที่จะให้อยู่ได้ด้วย
<coughs> ข้อดีของระบบการแพทย์ไทย
อืม
ผมว่าข้อหนึ่งคือเราไม่ได้เรารักษาคนไข้โดยไม่อิงกับงบมาก
อืม ค่ะ
อาจจะมีบ้างแต่ไม่ไม่มากหมายความว่า
อือฮึ
โรงพยาบาลจะรวยจะจนคุณหมอเราก็ไม่สนใจ
อืม
ก็ ก็รักษาเต็มที่
รักษาค่ะ
คำว่าเต็มที่คือรักษาตามเหตุตามผล
อา
แล้วก็โรงพยาบาลก็เป็นหนี้
อืม
ไป
อืม
นี่โรงพยาบาลของรัฐเนี่ย การเป็นหนี้เนี่ยมันก็ ก็ปีก็เครดิตบริษัทยาไป
อา
เครดิต ข้าวของเครื่องใช้ที่เราต้องซื้อ
อืม ค่ะ
การพัฒนาก็จะช้าลงแน่ๆ
อืม
แต่ว่าความ สิ่งที่เราต้องหาให้ได้ก็คือเงินที่จะจ่าย โอ ที จ่ายค่าตอบแทนลูกจ้างอะไรเงี้ย
อา บุคลากรอืม
ที่ไม่มีสิทธิข้าราชการเพราะเพราะสิทธิข้าราชการ เพราะความเป็นข้าราชการเนี่ยเงินเดือนเราเข้าทุกเดือนอยู่แล้ว
อาๆๆ
ต้น
ค่ะดังนั้นสุดท้ายนี้คุณหมออยากจะฝากอะไรเสียงดังๆไปถึงภาครัฐไปถึงรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขอีกบ้างไหมคะ
จริงๆผมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องข้อเท็จจริง
ค่ะ
โอเคข้อเท็จจริงเงินไม่พออันนี้ต้องทำความเข้าใจ
อืม
ต่อสาธารณะ ให้รับทราบ แล้วก็วิธีแก้ระยะสั้น โดยส่วนตัวผมก็ไม่เห็นวิธีอื่นเนาะนอกจากเติมเงินเข้ามาในระบบ
อืม ค่ะ ใช่
สี่พัน ล้าน
อืม
ซึ่งไม่รวมเรื่องฟอกไตนะเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
ผู้ป่วย เงินผู้ป่วยในผู้ป่วย ไอ พี อย่างเดียว
อืม
ซึ่งน่าจะอยู่ในวิสัยที่ เป็นไปได้
อืม
อันที่สองเรื่องของความรู้สึก
ค่ะ
อันอันนี้ครับเป็นสิ่งที่ต้องสร้าง ความรู้สึกในการ เห็นความสำคัญหรือรักระบบหลักประกันสุขภาพขึ้นมาใหม่
อืม
ไม่ใช่สปสช.นะ
ค่ะ
เราไม่รักสปสช.ก็ได้แต่เราต้อง
อืมๆระบบ
ยืนหยัดปกป้องระบบหลักประกันสุขภาพไทย
อืม
ที่ช่วยดูแลคนทั้งประเทศดูแลคนจนดูแลผู้คนไม่จนก็ด้วยนะเพราะว่าเวลาเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาเนี่ย
จริง อืมๆๆ ค่ารักษามันแพงมาก
ถึงไม่จนก็จนได้
จริงค่ะคุณหมอ
ถ้าคุณไม่มีหลักประกันสุขภาพ
ใช่
ดังนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็ต้องสร้าง ความรู้สึกของผู้คนในสังคมที่ช่วยกันปกป้องและช่วยกันออกแบบที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ
เพราะว่าการออกแบบเป็นเรื่องที่ สังคมต้องช่วยกันไม่ใช่เรื่องของสปสช.อย่างเดียว
อ่าใช่ใช่
จะออกแบบการกระจายแพทย์ยังไงล่ะให้ลงไปถึงชนบทลึกๆเพื่อดูแลคนพื้นที่คนพื้นที่ไม่ต้องขึ้นมารักษาในเมือง
ค่ะ อ่า
ไม่มาแออัดในโรงพยาบาลใหญ่ต้นทุนโรงพยาบาลใหญ่สูงกว่าโรงพยาบาลเล็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
อ่า ค่ะใช่ค่ะอ่า
มีมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะมากในอนาคต
อืม ได้แล้วยังไงเราจะได้ติดตามกันต่อโดยเฉพาะเม็ดเงินที่จำเป็นอย่างยิ่งต้องเติมลงไปอย่างน้อยก็ สี่พัน ล้านอย่างที่คุณหมอว่าและได้ตามต่อนะคะวันนี้ขออนุญาตรบกวนเท่านี้ก่อนขอบคุณนะคะคุณหมอสุภัทรค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจประธานชมรมแพทย์ชนบทนะคะโอ้กำลังคิดตามที่คุณหมอพูด เออ คือทุกรัฐบาลเห็นด้วยกับระบบหลักประกันสุขภาพ ประชาชนคนไทยทุกคนบัตรทองอย่างโอ๊กออกจากช่องสามเราไม่ได้ต่อประกันสังคมไม่ได้ต่อมสามเก้า เราก็ใช้สิทธิ์บัตรทองนะใช้สิทธิ์บัตรทอง เพราะว่า จากจากเท่าที่เห็นไม่ว่าจะเป็น คุณน้าข้างบ้านหรือจะเป็นญาติผู้ใหญ่ คุณลุงคุณป้าคุณน้าของโอ๊กเองเนี่ยนะคะก็ก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้ ช่วยชีวิตได้เยอะ แล้วคุณหมอโรงพยาบาลรัฐก็เก่งเยอะมาก แล้วค่าใช้จ่ายมันไม่สูง ทำยังไง คือคือด้วยปากพูดอ่ะคุณนึกออกป่ะด้วยปากพูดของของบรรดานักการเมืองอ่ะ ก็จะบอกระบบนี้ดียังไงก็ต้องเอาไว้แต่ทำอย่างไรที่จะให้นักการเมืองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในในซีกของภาครัฐไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนาะเพราะว่าเพราะว่าเอาคืออันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะคนที่อยู่ระดับเนี้ยระดับเนี้ยต้องใช้ว่าระดับเนี้ยหรือระดับนั้นเนี่ย เขาก็จะอยู่ข้างบนถูกป่ะจะทำอย่างไรให้คนเหล่านี้เขามองเห็นว่า บัตรประกันสุขภาพบัตรทองอ่ะมันสำคัญกับประชาชนคนไทยจริงๆอย่างที่คุณหมอบอกเลยไม่ใช่แค่ตาสีตาสายายมียายมา แต่คนฐานะปานกลางอ่ะ ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงอ่ะเป็นมะเร็งเป็นหัวใจเป็นอะไรคุณต้องใช้บัตรทอง ไม่งั้นจะคุณมีเงินนะคุณกะว่าคุณมีเงินเป็นล้านล้านเดียวเอาไม่อยู่ มะเร็งล้านเดียวเอาไม่อยู่คุณต้องใช้บัตรทอง ถ้าไม่นับว่าคุณมีประกันชีวิตส่วนตัวนะเนี่ย ทำอย่างไรที่คนระดับบนระดับบริหารประเทศอ่ะเขาจะทราบว่า มันจำเป็นแบบเห็นด้วยตาเนื้อ สัมผัสได้ เห็นด้วยตาเนื้อจริงๆอยากให้ไปโรงพยาบาลรัฐโดยไม่ต้องนัดผอ.โรงพยาบาลล่วงหน้าเอาอย่างนั้นดีกว่าอยากให้บรรดานักการเมืองระดับสูงไปโรงพยาบาลรัฐโดยไม่ต้องแจ้งผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลล่วงหน้าว่าคุณจะไป คุณไปแบบใส่หมวกใส่แมสก็ได้ไปแฝงตัวดูเลย ตามโรงพยาบาลรัฐที่เขามาใช้สิทธิ์บัตรทองอ่ะมันแน่นขนาดไหน แล้วมันคือความจำเป็นขนาดไหนเอาจริงๆมันต้องสัมผัสด้วยตัวเองแล้วคุณจะรู้ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน สู้สุดใจเหมือนกันสปสช.บัตรทองนะนี่ที่น่าสนับสนุนสุดใจเลยสปบัตรทองเนี่ยว่ามันสำคัญมาก